สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมเต้ฮะ และขอยินดีต้อนรับเข้าสู่กันด้วย เอ้ย ยังไม่เด็ด
โอ้ยฉี่อะไรเนี่ยอ๋อ
จู่ๆมีก็เสียงเบาไม่นะ
ก็มึงปรับไมค์กูเบาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แต่มึงมันดังปกติอะ กูไม่ได้ปรับเบาเลยกูปรับแบบ 200% เลย
แต่กูไม่ได้ยินมึงเลยวะเต้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จริงเหรอจริงเหรอ
โอ้ยสัตว์เนี่ย ยังดัง
โอ้ยจริงมากเลยเพื่อนจริง
แป๊บหนึ่งนะกูต้องเอาไมค์
โคตรดัง
เฮ้ยไม่ใช่จริงจะบิง
กูมาอยู่ ใกล้ปาก จะบิงสัตว์
จะบิง
เหยียด ภาษาไทยล่มจมวันละคำ
จะบิง
เหี้ย ที่ผายภาษาไอ้สัตว์จะบิงไอ้สัตว์เอ้ย
ทุกคนครับผมขอความร่วมมือทุกท่านหนึ่งข้อจะได้ไหมครับทุกท่าน
เออว่ะเหี้ย
อะไรครับ
เมื่อถึงเวฟที่10เนี่ยทุกท่านช่วยขายตัวข้างหน้าทิ้งหน่อยได้ไหมครับ
ใครทำไมฮะ
เพื่อผมจะได้ทำ damage ต้นเกมและฟาร์มตังอย่างสบายและรีบทำให้ทุกคนสบายครับ
อยู่แล้วตอนนี้หรอก
งั้นก็จะ
เมื่อถึง wave ที่ 10นะฮะ wave ที่10 wave ที่10แล้วไปวางข้างหลังแทนนะฮะขอร้องนะฮะ
จะบิง
บิง มึงเลิกพูดคำนี้ได้ไหมแกกูไม่ชอบอ่ะบิงเนี่ย
จะบิง
ที่ผายภาษาไอ้สัตว์ บิง ไปเอามาจากไหนวะไอ้คำว่าจะบิงเนี่ย
เอามาจากมีมหนูมีมหนึ่งไอ้สัตว์
อะไรนะ
มีมหนูไอ้เหี้ยในโพสไอ้สัตว์
กูไม่เกี่ยวเลย
ขอโทษที่กูบอกไม่ได้
ไป
เต้นักกล้ามเหรอเต้
ไอ้สัตว์
นักกล้าม
ยังมึงพูดแล้วมันดูแปลกๆว่ะ
เอาไงก็ต้องโพสท่านี้แหละ
เดี๋ยววะ
ไอ้มิกบันไลช่าง
อย่าพูดอย่างนี้ช่างเสียใจนะเว้ย
เอ
ช่างไฟฟ้าไอ้เหี้ย ติดไฟบ้านไหนไฟบ้านนั้นแม่งไฟไหม้เลยเหี้ย
มึงอย่าเรียกตัวเองว่าช่างเถอะไอ้สัตว์
ติดไฟบ้านไหนบ้านนั้นไฟไหม้
มึงอย่าเรียกตัวเองว่าช่าง
พวก
นะ
ถ้าใครดูดตายทั้งครอบครัวก็ไฟไหม้บ้านตายอ่ะ
แกเนี่ย ได้เวลาไปทัวร์ไพ่ จะเอามาทำไมในเมื่อตานี้เรามีคุมะแล้ว
มีทั้งโคมัมมีทั้งโบลี่
เวลาเล่นกับพ วกกูมึงไม่จำเป็นต้องเอาตัวกันบินมาก็ได้เลย
มีเข้าตู้กูไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยไม่สุ่ม
แต่คุมะมามึงก็ควรจะซุ่มนะครับไม่งั้นกูจะพ่ายแบกมึงไม่ได้
มีเข้าตู้กูไม่สุ่ม โอ้ยมันต้องแบกกูได้ดิเหี้ย
สบิง
ไม่ได้เว้ยมึงต้องมีเลงโงคุกับคุมะแต่กูจะผ่านพามึงผ่านได้กัน
ขนาดกูยังแบกไม่ได้เลยมึงต้องแบกกูได้แล้วล่ะ
แล้วมึงจะแบกกูได้ยังไงวะ
เออ
กูหนักแค่ไหนมึงก็แบกไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องแบกเลย
เต็ม
เต้กำลังทำ damage
เต็ม
เต้กูบอกมึงใช่ไหมว่ามึงควรหาไลท์อะเต้มึงไม่หาสักทีอะเต้
วะ
มันไม่ออกเว้ย ไม่ใช่กูไม่หาแม่งไม่ออก ไม่โผล่มาในตู้เลย
อนุภาพแห่งออฟที่กูใส่ให้มันแล้วใช่ไหมเต้ damage 150,000เต้
โคตรแรง
160,000 160,000 160,000ไม่ใช่ 150,000 160,000
เอ๊ะไหนวะกูยังไม่เห็น damage เลยดูหน่อยดิ
ลองไปชี้ดูดิ
โอ้โห หน่วยสิบร้อยพัน160,000แม่เจ้า
อานุภาพของไลท์เนี่ยมันช่างยิ่งใหญ่นะเต้นะ
โคตร แรงอะไรขนาดนั้นว่าแสนถึง160,000 200,000 เลยอะ
160,000 8 ตัว 160,000 8 ตัว
สแปมกดยับยับ
สแปมทั้งแม่งไม่ต้องพูดเลยเต้ที่กูบอกเลย
แรง
วันเที่ยงคืนยันตี 4ยังไม่ผ่านเลยเฮีย
โอ้โห
กูต้องมาต่อวันเนี่ย
มึงก็หมกมุ่นไอ้เหี้ย
4 ชั่วโมง
มึงหมกมุ่น
ไอ้ครับมึงก็พอไกลมิกแหละไอ้เหี้ย
แล้วกู ไปเล่นคนใต้ด้วยกันไอ้เหี้ย
เย็ดแม่เล่นกับคนใต้
คุณได้มึงไง
ใช่อะมันพูดภาษาเหี้ยอะไรไม่รู้กับไม่กูฟังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
แหล่งใต้ไงแหล่งใต้เพื่อน
เหี้ยเป็นคนใต้ไอ้เหี้ยภาษากลางคุณมันเรียกว่ายังไงนะ บัตรตี 3อะไร
สี่บ้าน
บ่ายสามแมงบานมันเรียกตี 3เด้
แม่เจ้า ภาษาแก
ไอ้เหี้ย ตอนกูพูดกับมันตอนแรกคุณเป็นคนภาคเหนือปะนี่พูดเหนือจังเลย
เนื้อดินเนอร์
ใช้คนใต้คนใต้กินน้ำท่อมไหม
ไอ้การมึงเหี้ยมากเลย
เอาน้ำท่อมสักขวดไหม
ภาษาใต้ ไอ้เหี้ยคือไปคุยกับแม่มันอะภาษาใต้ข้องแท้กูฟังมันไม่รู้เรื่องเลย
น้ำบูดูไม่ต้องเอาน้ำท่อมดีกว่า
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไปไปมากลายเป็นสักฝรั่งเฉยเลย
อ่ะ
เหี้ย
มันเดินไปอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็อินเดีย
ใต้กลายเป็นฝรั่งเฉย
แต่ ฝรั่งได้ยังไง
คนใต้แถวนี้มันไม่ธรรมดา
ทำไมครับ
รับน้ำท่อมไหมน้องเบ้า
วางรถดำก็นะพี่บ้าว
เหี้ยกันเย่ เย่
คิวฟรีกันมึงรู้ป่ะกัน
ช่างแม่งไอ้เหี้ยเพราะกว่ามึงจะรีเสร็จก็ไอ้เหี้ยอีกเวฟหนึ่งแล้ว
นอร์มอนจัดการ
แต่กูว่ามันคงไม่หลุดไปเวฟที่47หรอก เพราะถ้ามึงหลุดเวฟ47มึงควรเลิกเล่นเกมเหี้ยนี่ทิ้งซะ ควรเลิกเล่นไปเลยไอ้เหี้ย
อาจจะหลุดก็ได้ เพราะนวดดำเราน้อยไปกว่าครึ่งหนึ่งกูบอกเลยนวดดำแล้วเหลือแค่ครึ่งเดียวอ่ะเหลือแค่4 ตัว 8ตัว
แล้วมึงคิดว่ามันจะผ่านไอ้ดงน้ำแฟนต้านั่นเลยได้เหรอวะ
ลงน้ำแฟนต้า
เหี้ย
เกลียดชื่อนี้ไปสัตว์
ไม่ต้องเรียกโบลี่เรียกแฟนต้าด้วยไอ้สัส
กูเกลียดว่ะไอ้สัตว
ต้าเขียว์
ชื่อแม่งเหี้ย
เหี้ย
เหี้ยไอชม
เอาเลย
พูไอชมพูน่ายี่อะไรมิรันดา
เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยอะไร
คุณมามอนถ้ามันคุณมามอนใช้พลังบีมคุณมามอน
ไปฟาร์มหมดยังอ่ะ
ว่าลงตามคนเล่นแลนสล็อตนั้นจะคุ้มสุดเลย
นี่ต้องพลังนามิ
โอ้ยครึ่งแรงเว้ยครึ่งแรงครึ่งแรง
แล้ว
แรง
นามิ
จู่ๆก็หลุดดิอะเครื่องแรงจัด
แรงไงเครื่องแรงเนี่ยตรงเนี้ยกูควรปิดเลย
แรง ไอ้เหี้ยพีเจียนทีเตาสั้นไอ้สัตว์
ทีเท้าส้นอีกแล้วมึงจะมายุ่งกับปีเตอร์ทีเท้าส้น
ดีเจียนตีแล้วนั่น พลัง3,000พิราบ
เครื่องแม่งแรงแล้วมึงไม่เอาไอ้นี่หรอสุดคูหรอ
ไม่ได้เอามาอะเพราะปกติกูใช้ไอ้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ซุนตะคู damage 400 ล้านนี่
สบายอยู่คนเดียวเลย
แต่กูดูจากสภาพแล้วเล่นตามคนซุนตะคูมันน่าจะคุ้มกว่าไว้อะคุ้มมะมันตีไม่ทันนะจ๊ะ
5 วิตีทีบ้าบอ
ประมาณ
คนหน้าหมีมึงตีไวๆไอ้เหี้ย
15 วิไอ้สัตว์โบลี่เวอร์ชันเพิ่ม damage
มึงตีเป็นแบบสุกเมนไม่เป็นเนี่ย
กัดกูทำอะไรค่ากิลกา
นี่กัน
แล้วใครวางนามิเนี่ยไอ้สัตว์
เมสมึงตี
เราเอง
ไม่เอามาทำเหี้ยเนี่ย
เราเอง เพราะมันว่างไม่รู้เอาตัวอะไรมาวางก็เลยเอานามิมาวาง
โดลโปเซปโป
ที่อย่างนั้นมันตี AOE ด้วยได้ตังค์ด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกระจอก damage 125ตี6 วิระยะ26ไอ้เหี้ยโซเวอร์อะ
ไม่มีตัวอื่นเลยใช่ไหมไอ้สัตว์
ตังค์ตั้งเหรอ
ไม่มีตัวอื่นเลยใช่ไหม
มีแต่ไม่อยากเล่น มากาไม่เอาแสงไม่แสบตาเกิน
ถามเลยว่าวัตถุดิบมันเอามาจากไหนตอนที่มึงไปพามันไปลงด้านทะเลทรายไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวอื่นเลยใช่ไหม
สุ่มจากตู้เลยได้มา
ดิบด้านทะเลทราย แสงอัลตร้าบีม
ไอ้เหี้ยนามิแม่งเพิ่มตังค์ด้วยไอ้สัตว์
ใช่แล้ว
300ไอ้เหี้ยอย่าไปยุ่งมันนะ
เฮ้ย 500
กี่ร้อยนะ
500
500
เวล
กูยักยอก
โอ้
หนึ่งแล้วเนี่ย
เงินโจรสลัดมาให้มึง
เหี้ยอยากยอกเงินจนสลัด500สัตว์ชาติหน้ามันคงได้ตังค์เท่าบูมาเต้กูบอก
เฮ้ยแต่มันตีได้ไง ตี
ไม่อะไรเลย
AOE ด้วย
ไม่ได้คุ้มเชี่ยอะไร
เฮ้ยมันตีวงกว้างด้วย
กว้างเรียกเขาว่าวงกว้างอย่างนั้นเลย
เออมันใส่ฟ้าแบบหล่อเท่อะผ่า
โอ้ยกูถามหน่อยคุมักกูหนึ่งตัวกับนามิมึงแปดตัวมึงวัดเลยว่าใครเก่งกว่ากันเนี่ย
เฮ้ยดาวิดว่าแบบ skill แบบหล่อเท่
อ่ะกัดกูต่อให้กูเอาคุมักแค่ตัวเดียว
มันเกตด้วยว่ะไอ้สัตว์
กูโต อะไร
Unlimited Blade Work กูรอตั้งรับเอมิยาเลย
มึงก็กดดิวะไอ้เหี้ย
กูรอตั้งยาตั้งเออ
ยังไม่ได้บัฟไปสัตว์รอแป๊บ
ไอ้สัตว์
ปกติ S
วับยางวับยางวับแล้วกดแม่ง
S <laughs>
มาดิมาอีกมาอีก
เฮ้ยแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยให้เป็นเทพ
เอาเลย
มาอีกมาอีก
เฮ้ย มียามันจะรุนแรงไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยการ damage มันเท่าไหร่วะนะเฮ้ย
กูจะไม่รู้ไหมแล้ว
60 ล้าน
มึง มาทำเหี้ยอะไร
เอ๊ะ ว่าไอ้เต้ได้ damage จากโบลี่เชื่อ <laughs> จริงไหมเต้
อืมกูกินไงล่ะ แต่สล็อตมันตีแค่60,000 60,000นะ
ไอ้กัดลุดไอ้กัดไอ้กัดไอ้กัดตรงนี้ไอ้เหี้ยมันไม่โต้ไอ้เหี้ย
อ้าวเหี้ยแล้วไง
ถ้ามันเออ
<laughs>
เฮ้ยเอมิยะกูอยู่ไหนมีตัวบ้างวะ
โอ้โห
อย่าให้มันหลุดนะทุกคนอย่าให้มันหลุดไปได้
120 ล้านแม่เจ้า
โอ้ย
120 ล้านแล้วไอ้กันนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้ำไม่มึงน้อย
โคตรพ่อโคตรแม่กิ๊ก
S
โคตรพ่อโคตรแม่กิ๊ก
F
เวฟเท่าไหร่แล้ววะไอ้สัส
คลิก คลิก
ไอ้กัดมันตายไหมไหน
เฮ้ยนี่เราจะถึงเวฟ60กันหรือ
ตาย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 เพื่อนตายเพื่อนตาย
เฮ้ยขึ้นหน่อยตัวโคน
เพื่อนมาแล้วเพื่อน เอ็นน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 นไอ้เหี้ยตรงไหนวะตัวโคน
นี่ แม่งยังไม่แตกเลยตัวโคน
เฮ้ยตัวบินมาแล้วตัวบินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวบินมาเต้
เดี๋ยวกูไป
ตัวบินว่ะ
หายแล้ว
เอ็น
มอนเตอร์
ตัวบินมาเพื่อน
เฮ้ยมันมีตัวข้างหน้าด้วยว่ะ
ครับ ตัวควรเราตายครับลงตัวบินไป
เอ็น
มอนเตอร์เรามีปัญหาบินไป ไม่นะเราจะไม่ถึง
พลังไอ้นี่ไป สายสัมพันธ์ของพวกเรา
wave 60 อย่างนั้นหรือ
สมุดโน้ตปริศนา
กดไลค์สิสัตว์
หมดไลท์เดี๋ยวนี้เลยนาว
ช่วยอีก
หมดแล้ว damage 315 ล้านแล้วสัตว์
ไม่นะ
ตายเลย ว่ามึงไม่มีด้วยแต่กูช่วยไม่ได้
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
เหล็กสองตัวกันไอ้เหี้ยเราตีกันตั้งนาน
เหี้ยเหลือที่ตัวเนี่ย
แม่งเอ้ย
ได้แค่นี้เลยไอ้เหี้ยสุดแล้ว
เฮ้ย200 ล้านไหม200 ล้าน
การมึงไม่กดอิมิยะเมือกันทับ damage เขาตายเลย
200 ล้านว่ะ ไอ้
อ้าวไอ้สัตว์วะไอ้เต้ 200 ล้านไอ้กัดแม่ง100
ไม่ไง
กว่าล้านเอง
212 ล้านอย่างเอาเหี้ย รับเพลงก่อน
โอ้ยเบ่งพลัง
โคตรเยอะ มิก
อะไรเต้อะไร
คลิปให้หน่อยดิ
ถ่ายคลิปอีกแล้วเลยเนี่ย
<laughs> ปิดคลิปให้หน่อยดิ
ไว้เจอกันในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs>